เฮียกวงเขาเห็นแล้วนะเฮียกวงเขาฝากมาบอกฉันมาบอกดีเจพระอ้อมว่าหดเลยค่ะ โหทำไปได้ ไม่อายเทวดาฟ้าดินเลยนะคะ อืม อ่ะโอเคนะคะก็บัตรฟรีอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะวันนี้เรามีคะแนนบัตรฟรีให้โหวตกันด้วยค่ะขอบคุณน้องปาล์มนะคะโซอีซี่นะคะโพซิดอนสิบอัน อ้ายหมดกัน
คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ไปกินข้าวกันไหมจ๊ะ
โอ๊ย ขอโทษนะคะ
อ้าว
อุบาท
เดี๋ยวพอก่อนอันนี้เป็นท่าในในผับของเจ๊เองอะนะคะ จบงานเฮียโดนป้าอ้อมเล่นแน่ไม่กลัวหรอกค่ะ ขอบคุณออฟนะคะอ่าโดเนียนตบมือสิบอันนะคะถึงอ่าดิฉันจะไม่ได้ลงประกวดเนี่ยก็ส่งของขวัญกันได้นะคะ โอเคนะ พี่คะขนตูดมีไว้ทำอะไรคะ ขนทุกชนิดมันมีประโยชน์กับร่างกายนะคะขนตูด มีไว้ช่วยพยุงก้อนขี้ค่ะ เข้าใจนะคะน้องๆ เวลาเราขี้ลงไปในชักโครกเนี่ยถ้าไม่มีขนตูดเนี่ยนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกมันจะดึงก้อนขี้เข้าไปสู่น้ำแล้วน้ำมันกระเด็นเข้ามาสู่ก้นของเราหรือง่ามขาของเราค่ะทำให้มันสกปรกและก็เลอะมีจุลินทรีย์แบคโตชิลัสติดที่ง่ามขาเพราะฉะนั้นการที่มีขนตูดเนี่ย มันก็ช่วยรองรับแล้วก็หย่อนขี้ลงไปเบาๆลงสู่น้ำให้มันกระจายตัวน้อยลงค่ะจบนะและที่สำคัญอย่าไปหย่อนตรงกลางรูขยับตูดขึ้นมาข้างหน้านิดนึงให้มันหล่อนโดนขอบนิดนึงเพราะว่าเวลาก่อนที่เราจะขี้เนี่ยเยี่ยวเราออกก่อนมันจะได้ลื่นไหลลงไปในรางน้ำเข้าใจนะ จบนะ ดอก อ่าโอเคนะคะก็ตามนั้นแหละค่ะ ผมกินข้าวอยู่ค่ะเจ๊ ก็แดกไปสิคะเกี่ยวกับเจ๊นี่นะอ่ะต่อเลยค่ะอืมพูดซะไม่อยากขี้เลยก็เรื่องของน้องค่ะน้องไม่ขี้ท้องก็จะผูกค่ะ อ่ะโอเคขอบคุณน้องทาน่าด้วยครับปรบมือสามอันคิวต่อไปค่ะก็เป็นดีเจใหม่นะคะ ถึงจะเป็นเพศที่สามเหมือนกันแต่สวยไม่เท่าเจ๊แน่นอนค่ะได้ข่าวเป็นเพื่อนของน้องเอมมี่เป็นดีเจมาใหม่ไฟแรง แต่เวลาขี้ก็ทะแยงมุม หรือเปล่าอันนี้ดิฉันก็ไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูนะฮะดีเจกัตโตะต่อรายการอยู่หลายอาทิตย์แล้ว ถามว่าหลายคนรู้จักยังบอกเลยยัง แล้วถามว่าหลายคนอยากรู้จักไหมไม่ ไม่ใช่นะคะก็กดติดตามกันด้วยดีเจใหม่ๆนะคะอ่ะเชิญดีเจกัตโตะค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณน้องซีดห้าห้าทีมด้วยนะครับปรบมือแปดอันค่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างลา นำคำลือเลืองไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดาองค์หนึ่ง มาเห็นเต็มตาพลอยพารำพึงติดตรึงชวนให้คะนึง อาจิน เห็นเพียงนิดเดียวให้สาบเสียว
ออกมา ชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
เอาเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ เอาไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เออเฮ้เฮ้เฮ้เออ เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ ยิ้มก็หน้ากลมเชิงงามสองตาสาวบางโพนี่ก็จริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้คำบอกคำชื่นวันได้เสียไปทุกสิ่ง ลูกทรงเสียหน้าตางามยิ่งยิ่งเราเปรียบกับสาวบางโพ รักสะโพกออกมา ไม่นานเลยมาเลยสาวบางโพสาวบางโพนี่ก็จริง เอาสาวบาง เอาไปชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
โอ๊ย user ค่ะ เป็นไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครบอกสนใจดีเจกาโตะนะคะ หลังไมค์ได้ค่ะ คืนนี้ค่ะห้าทุ่มนะคะ มาฝากติดตามดีเจกาโตะด้วยนะ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามก่อนค่ะดีเจใหม่ค่ะ แล้วก็ใครยังไม่กดดอกไม้ส่งดอกไม้ให้ดีเจกาโตะได้นะคะ วันนี้เราเป็นแบบนางนพมาศสวยๆใสๆ แต่งหน้าอยู่ตั้งนาน user โดนกระชากวิกทีเดียวกูพังเลยค่ะ โอเค ไปแล้วค่ะ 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 บ๊ายบาย
หน้ากลมเชิงงามสองตาสาวบางโพนี่ก็จริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้คำบอกคำชื่นวันได้เสียไปทุกสิ่ง
แรด ล้าน คิดว่าการมาเต้นเต้นเต้นแล้วคนกดติดตามสามร้อยคนนี่ คิดว่าเธอเด่นกว่าฉันเหรอ ทำตัวให้มันเป็นตัวอย่างกันบ้างเป็นกุลสตรีนะ แม่ อ่ะก็ผ่านไปกับดีเจกโตะนะคะก็นะดีเจใหม่ๆมาก็ช่วยกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะโอเคค่ะคิวต่อไปนะคะ ดีเจห้องเรานี่มีเนสหลายคนนะมีเนสสมายมีนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า เนสอันนี้เป็นยังไงบ้าง อ่ะโอเคนะฮะเชิญ ดีเจท่านต่อไปค่ะดีเจเนสสมายเชิญหายหน้าหายตาไปนานเชิญค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ Oops สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววานิสซ่าอยากปี้ก็ปี้ไม่ปี้ก็เกลขอบคุณค่ะ ดิฉันคิดว่าการที่เราจะลอยกระทงควรจะลอยกระทงอย่างมีสติและไม่โยนประทบใส่กัน
สุมัน
ดิฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าการลอยกระทงเนี่ย
อัน
เอ่อ
ใจไม่ร้างลา
ขอบคุณค่ะ
น้ำคำลือลือไปทั่วเมืองนางมาจงว่าวิไล
สวยไหม
งาม
สวยไหม
เทพธิดา องค์หนึ่ง มาเห็นเต็มตา
ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อามา
เพ่งตรึง
วันนี้วันนี้ไม่ใช่ดีเจเนทค่ะวันนี้น้องดีเจเนทมาวะชื่อวาเนซ่าค่ะ เรามาลอยกระทงกันเถอะนะคะ user นะคะสิ่งที่ต้องมีก็คือ กระทงธูปและเทียนขอบคุณค่ะ เราสามารถลอยได้ทุกที่นะคะแม้ว่าจะเป็นในบ้านเราก็ตามเพื่อเพิ่มความเกลี้ยวไปอีกนะคะ
你不要躲在云雾中，爱人要相中，爱情要来歌颂，千山万水又一重，天涯两地再相逢。กี่เผาที่มีความลับใช่ไหม กี่เผาหัวใจดวงนี้ใช่ไหมสิ่งที่หัวใจเธอปิดเอาไว้
เทียบหวานผม
หรือไร อยากให้หัวใจดวงนี้ได้ไหมให้เห็นเธอที่แท้ข้างใน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับมอสของเราด้วยค่ะ
ใช้ความรักเปิดใจใจ
โอ้โห ถ้าจะกระตุกขนาดนี้ พี่ว่าน้องไปยืนเล่นว่าวจุฬาแถวกลางทุ่งนาดีกว่าไหมคะ นางนพมาศนะคะ หาลูกคนอื่นมาบังหน้าจออยู่นั่นแหละ โอ้โหเต้นอยู่ที่มุมมุมหนึ่ง เอาผ้ามาบังอีกเราก็เลยไม่เห็นแถมกระตุกอีกต่างหาก แล้วเปิดเพลงอะไร วันลอยกระทงภาษาจีน นี่ฟังเอาไว้ วันเพ็ญเดือนสยองพระตีกองเนงตีเข่งเหล่าทั้งหลายชายเยสนุกกังจริงนั่งขี้ลงคลองลอยมาเป็นกองลอยมาเป็นกองพระนั่งมองไอ้นั่นอะไร อ่านะฮะก็ ขอบคุณน้องป่องด้วยนะคะสำหรับโรแมนติกมาหนึ่งดวงค่ะโอเคค่ะต่อไปนะคะก็ อีกหนึ่งท่านก็เป็นดีเจที่นะตอนเข้ามาใหม่ๆนี่นึกว่าดีเจโซดามาเองเลยนะคะก็ปกติดีเจโซดาเขามาเขาจ้างมาเต้นในผับมาเปิดเพลงในผับเมืองไทยเนี่ยนะฮะก็ก่อนจะพูดถึงดีเจโซดาเนี่ยอยากจะถามสักนิดนึงค่ะไปเรียนเพลงจากไหนมาคะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือดิฉันจะระเบิดไปวางหน้าร้านมันค่ะ นั่นมิกแล้วเหรอคะหรือว่าใช้แต่หน้าตาสวยๆทำขยับโชว์นม ดีเจโซดาเนี่ยเขามาเมืองไทยเนี่ยค่าจ้างห้าแสนนะคะแต่ดีเจมาติวตอนมา cover ใหม่ห้าร้อยก็เอาแล้วค่ะ พร้อมแบกอุปกรณ์มาเองด้วยค่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปอยู่กับดีเจมาติวค่ะเชิญค่ะฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเชิญค่ะ
แป๊บนึงนะเปิดเพลงก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วย วันนี้ไม่ได้เป็นดีเจโซดาวันนี้มาประกวด นางนพมาศ สวัสดีค่ะสวัสดี user ทุกคนเลยนะคะอย่าลืมกดติดตามดีเจตรงนี้นะคะนี่ก็ขอบคุณ user ทุกคนที่กดติดตามแล้วก็ส่งของให้นะ ปรบมือวันนี้ขอปรบมือกับใจโอ้ยขอบคุณ ก็วันนี้จะมีอ่า ของขวัญมามอบให้ user ก็คือจะเต้น เพลงนี้ให้แล้วกัน โอเค
สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า อ้าวย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกความทั้งเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกสะบัดแขนโบก ซ้ายโบก ขวา ลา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 
อันนี้เต้นอะไรเริ่มมั่ว
ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับ
ชุดมันเต้นยากมากเลยค่ะ
บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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 
กระโปรงก็หลวม
บิดบิดบิด
เดินยากอีกนะ
บิดบิดลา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 
กระตุกเหรอ ขอโทษ
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้
เหนื่อย ขอบคุณนะ
ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจาก
เหนื่อยมาก อะไรนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกของขวัญเลย ก็อย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ก็ดีเจก็จัดต่อ เหนื่อย โอเคไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อะไรคือความมาตรฐานของการแข่งขันเหรอคะ user อะไรคือคือมาตรฐานของการแข่งขันคะ ทำไมตอนผู้ชายเนี่ยกระตุก ลงไปกระตุกกากลงลงลงพอเลยพวกมึงอะ พอสาวๆไม่เป็นไรครับผมให้อภัย เฮ้ยกระตุกนิดทนทนกันหน่อยสิพวกมึงอะ นิดเดียวเองนะมึงอย่าบ่น อะไรคือมาตรฐานคะ ตอบดิฉันหน่อยค่ะ ไอ้พวกหน้าหม้อทั้งหลายคะ อืมพี่คะเสียงมันสะท้อนด้วยค่ะอันนี้เจก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะคะ อ่าโอเคค่ะอ๋อผู้หญิงค่ะโทษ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 เงี้ยหลบฉันไม่หลบ เพราะฉันนี่แหละสตรองสุดแล้วอินเทอร์เน็ตฉันแข็งแรงอย่างน้อยก็ไม่กระตุกค่ะ โอเคนะไป กระตุกถ้ากระตุกแสดงว่าไม่ได้เป็นที่ดิฉันแล้วค่ะเป็นที่คนอื่นแล้วค่ะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวไปอยู่กับอ่าดีเจใหม่คนหนึ่งนะคะซึ่งชื่อเนี่ยบอกตรงเลยนะ เหมือนลูกหมาที่บ้านดิฉันเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้ลูกหมาดิฉันก็ชื่ออย่างนี้แหละค่ะอุ้งอิง นะฮะอ่ะเชิญค่ะฝากกดติดตามด้วยเชิญดีเจอุ้งอิงทำการแสดงค่ะเชิญค่ะ แมนี่แคมค้างค่ะ ก่อนจะประกวดอะไรนะคะเราเตรียมความพร้อมกันด้วยนะคะ ถึงเวลาจะไม่มีปัญหาผิดพลาดทางเทคนิคค่ะ พร้อมแล้วบอก พร้อมแล้วบอกด้วยนะคะ โอ้โห ไม่สตรองเลยใช่อินเทอร์เน็ตมันต้องแข็งแรงคอมเนี่ยต้องต้องเซ็ตให้พร้อมอุปกรณ์การแสดงนิดนึง
มหนึ่งค่ะ
พร้อมยังคะตั้งแต่มหนึ่ง เปลี่ยนได้แล้วนะคะ เราต้องสตรองด้วยนะคะ พร้อมยังคะ เงียบ สงสัยไม่ช็อต อ่ะโอเคงั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้จอแจ็คขึ้นก่อนเนาะนะคะต่อไปอ่ะโอเค สลับคิวกันนิดนึงเชิญดีเจจอแจ็คพาเจงขึ้นมาค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่จะมีการเขาเรียกว่าขึ้นมาแย่งชิงถ้วยจากกวงไป ซึ่งเป็นถ้วยน้ำพริกสลักชื่ออย่างดี พร้อมเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าจอแจ็คได้ดิฉันจะไม่จ่ายค่ะเพราะจอแจ็คไม่เคยมากด วี พี ดิฉันมาแปดปีแล้วค่ะ เชิญค่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้ และตะลึงได้เจอ ครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร มันผูกใจ ไม่ร้างรา น้ำคำลือเลืองไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดา องค์หนึ่ง มาเห็นเต็มตา ร้อยผ้ารำพึงติดตรึงชวนให้คะนึงนาที
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสาวมาค่ะ วันนี้น้องสาวมา อ่า ก็นิดนึง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แต่ค่าย่าหนูเยอะนะคะ สวัสดีนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผมสวัสดีครับอ่าเป็นดีเจใหม่แกะกล่องเลยนะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ อืม ขอบคุณทุกของขวัญเลยนะครับ อ่า เวลาเหลือ มันเต้นไม่ถนัดอ่ะ บอกกันเลยนะ คือคือจะเต้นให้แต่มันเต้นไม่ถนัด กางเกงมันรัดมากๆเลยตอนนี้ คืออยากจะถอด โอเค จะพยายามเต้นให้มันได้ท่ามากที่สุดละกันครับผม กางเกงมันรัดจริงๆต้องขอโทษด้วยนะคะ เด็กกางเกงคุณแม่ขาดเดี๋ยวคุณแม่จะด่า โอ้ ยังไงก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ เออ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะจัดทุกวันนะคะจัดทุกวันเลยสี่โมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะคะ ขอบคุณทุกๆของขวัญมากๆนะคะขอบคุณค่ะเออเดี๋ยวก็เดี๋ยว มันเริ่มรำคาญผมแล้วเริ่มรำคาญผมแล้ว โอ้ตั้งใจตัดทรงเลยเนี่ยดูเออของขวัญแบบสัก สักพันไปเลยเออสักทะลุปะ โอ้ สวัสดีนะอืม สวย ถ้าฟ้าเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงเพศดีมั้ยเออไปเป็นผู้หญิงเลยมั้ยเออถ้าคิดว่าสวยจะเป็นผู้หญิงเลยมั้ยไม่ต้องเป็นแล้วผู้ชายเนี่ย แม่ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบดึกนะคะอาจจะ stream นะคะคืนนี้บ๊ายบายค่ะ